สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล อีกแล้วจ้าเมื่อนี้กะพาพี่พาน้องเฮามาเลาะเบิงควายคือเก่าล่ะจ้า เบิงควายนางใหม่ ได้ยินข่าวว่า คอกของพ่อพ่อโอดนะจ้าหรือปู่โอดเฮาเนี่ย นางใหม่ได้ ออกลูกแล้วก็เลยสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิง มามือได้ล้มกะแห้งมือนั่นเนาะจ้าพี่น้อง สังเกตไปอยู่คาเลยจ้าพุ่นน่ะ แห้งคักพูนฝูงควายของเฮากับยุพูนจ้า ล้มอีหลีล้มล้มอัศจรรย์เลยจ้ามื้อนี้ ล้มแห้ง โอ้ หวังว่าฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะสิได้หญ้าสิได้เกิดขึ้นหลายๆให้งัวให้ควายเฮาได้กิน มื้อนี้ก็สิมาในลูกแบบสีสันจักหน่อยจ้า เพราะว่าบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานทางใดมื้อนี้อุ้ยอยู่บ้านก็เลย ถือโอกาสนี้ พาพี่พาน้องเฮามา เล่นน้ำ ยายใหม่หรือแม่ใหม่ของเฮาจ้า จ้า หลังจากที่เฮาโซกันเนาะจ้าพี่น้องว่า ว่าอีกมื้อสองมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งว่านางใหม่เนี่ยเราสิออกลูกแท้ๆล่ะ ก็ได้ยินข่าวเหรอจ้าว่านางใหม่ออกลูกแล้วเด้ออุ้ยว่าสั่นว่า ญาโทรเว้าสู่ฟังว่าได้แล้วออกแล้ว มาเบิ่งเอาว่าสั่น เฮามาโศกันวันที่ยี่สิบหกมันบ่จ้าพี่น้อง บ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ด เราก็ออกจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งลูกนางใหม่นำกันจ้าพี่น้องว่าสิตาฮักซ้ำใดหลานของ แก้วฟ้าทายาท ของ เจ้าฝ่ายยุคอกแม่เต็งจ้า สวัสดีครับ ตัวเล็กอุ้ยพี่น้อง ตาฮักตาฮัก มานี่มานี่มานี่ว่าท่านได้มีซื้อแล้วจ้านี่ ฝากพี่น้องเขาตั้งซื้อให้น้ำแน่ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอเด่นชัดเลยจ้านี่ ออกวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า เอ้ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าได้หกมือหนึ่งจ้าพี่น้อง อุ้ยก็ยังรอพี่รอน้องเขาตั้งซื้อให้กับเจ้าตัวเล็กนี่อยู่เด้อ ส่วนนี้ก็คือ นางไม้ของเขาจ้า นางไม้กับเป็นแม่พันธุ์อยู่นี่แต่บ่ได้เป็นควายของพ่อโอดโดยตรงเด้อจ้า ต้องแจ้งให้พี่น้องเขาได้รู้ก่อน นางไม้นี่ก็คือเป็นควายอยู่ ไอเขาเอิ้นอีหยังก่อน ควายกลุ่มแม่จ้าของอบตเพิ่นจัดสรรมาให้ ไทยบ้านเลี้ยงจ้าแล้วก็ ครบกำหนด ก็คือเพิ่นต้องเวียนคืนจ้า ปีนี้ก็ครบกำหนดแล้วพี่น้อง สวัสดีครับได้ตัวผู้น่ารักจังเลย มาพี่หาแม่อุ้ยดูแล้ว รู้สึกว่าเพื่อนสิหิวนมแล้วมั้งจ้ะ สวัสดีครับ พี่น้องซอยกันตั้งซื้อของมาให้ในเด้อ โอ้ยเบิ่งดูจ้าผุน นางไม้เขากับบ่ให้จ้า คุณก็สามารถเข้าใกล้ได้ถ้าแม่นว่าเราสิ ซีดสิซาดสิซนก็ยังได้จ้าเพราะว่าอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองนี่จ้าเสือกกับเงาพร้อม ไปดูหน้ากันเต็มๆหน่อย จ้าเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เราเราแบบอยากแค่แม่จ้าบ่ค่อยอยากให้เขาใกล้เท่าไหร่ นี่แหละจ้าหลังแม่ควายคลอด หรือหลังแม่ควายออกลูกแล้ว พี่น้องก็อย่าลืมเอายาสตรีให้กินเด้อถ้าได้ยี่สิบกว่ามื้อเราก็หายาถ่ายพยาธิมาให้แม่และลูกกินได้จ้า โอ้ยแผนกคนหยาให้ควายอ่ะ
หาที่ไม่ยังบ่เห็น
อีไม้นั้นไปใส่มา
เขาบอกว่าเราที่อยู่ที่มันถูก
โอ้สมพ่อแมน อัน มอมเอ้ยพุ่นเด้อยายอ๋องเจ้าเราแบกงามาให้ควายกินอยู่พุ่น เรากินหอดหลาย เจ้ากินหอดเราบ่ยาย
คืออยู่หลังบ่ฮอดที่ไก
คืดอยู่แต่บ่หอดมันไกลว่าสั้น ได้ยินไป อันมอมน้อง ยายเจ้าว่าคืดอยู่แต่บ่ฮอด มันไกลเจ้าต้องมาหาเราเด้อมันค่อยสิฮอด โอ้ยพี่น้อง เป็นตาหักเถอะเหรอ ส่วนนางไม้เขาหิวแล้วจ้าหิวแล้ว นี่โอ้ยลูกข่อยตื่น โอ้ยเบิ่งเรากินยอดอ้อยดู โอ้ยเบิ่งอันนี้บัดที่นี่ น้องทองสร้อย สวัสดีค่ะอุ้ยท้องสอยเขาคือแค่ไหนพี่น้อง ทองสร้อยเอาเอาเอาท้องสร้อยแล่นแล้วบัดนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่พุ่ม อันนั้นกับเมขาเอาเมขาไงไว้เนาะ นี่นี่ มันถือขี่มันบ่กินเด้อ
เครื่องซักที่ไหน
อันนี้มันซื้อไว้อีหยังเกาะ เดี๋ยวอัง
นี่นี่
อีอีอีเขากว้างๆเจ้าเนี่ย
โอ้ยเฮียนเฮียน
อันนี้อีเหียนอีเหียนเนี่ยเป็นควายของศิลาพานุจ้าเป็นควายของอันไม่ใช่อ๋องเสียแดงๆนั่นล่ะ อีนี่อีลิลลี่ลูกแม่นตัวใดเนี่ย โอ้เป็นลูกอีเหียน โอ้ลิลลี่เป็นลูกของอีเหียนจ้าของนางเหียนโอ้ยเว้าบ่สุภาพ เอาบักบักตัวผูเขาเงาๆอยู่หันมันเป็นลูกของตัวใดบ่เนี่ย ลูกอีไม้บ่
ทำไม
โอ้ยลูกนางไม้ บักอันใหญ่สุพรรณนั่นบ่ เราอีเขากำกวมเด้แม่นั่น อีปุกกี้ ซื้อจังไหนก็เป็นตาฮักค่ะพี่น้องโตกับเป็นกับปุกลูกดีดีเด้ เบิ่งบออยากเบิ่งบอจะสิพาเบิ่งจ้า นี่ลำตัวของเธอเป็นกับปุกลูกอีหลีจ้า โอ้ยเราได้กินยอดอ้อยสดๆแบบนี้ข้าวหยอนมันอ้วนดีจ้าพี่น้อง ไม่ต้องห่วงว่ากินยอดอ้อยสิจ้อยเด้อคันมีให้กินดีแล้วจ้าหนาแรงๆยังสิ ฝุ่นเบิ้งแผนกแบก
ไฟรองหัวอย่างเดียว
โอ้ยอิจฉาเด้ได้กินยอดอ้อย เดี๋ยวเขามาเบิ้งน้องท้องสอยกันก่อนเออน้องท้องสร้อย แม่ทองกวาว สวัสดีค่ะ ทองสร้อยจ๋า โอ้ยกินดีแท้ กินดีเนาะจ้าพี่น้อง นี่ น่ารักมากๆ พี่น้องมีความสุขบ่ได้พามาหา น้องท้องซอยกับแม่ท้องกวาวแล้วแล้วก็ไปหายายไม้กับไอ้ตัวน้อยๆหนุ่มหน่อยที่บ่ทันได้ตั้งชื่อจ้า สุดยอดอีหลีเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศควายกินยอดอ้อยกันจ้า นี่ อันแม่ยายอ๋องเฮานี่ก็สิเป็นผู้หาเก็บยอดอ้อย มาเลี้ยงควายเดี๋ยวนี้ไม่จักโตแล้วยายอ๋อง จักโตแล้วเฮือว่าสั่นบาทเนี่ย
สิบสองสิบสี่สิบหก สิบหกก็เขาผูกสองตัว
ควายผู้สองตัวอยู่นี่สิบสี่เป็นสิบหกรวมงัวอีกเป็นจักตัวบ่เนี่ย วัวสี่เป็นยี่สิบตัว แต่เฉพาะอยู่นี่เด้อจ้ะยี่สิบตัวทั้งวัวทั้งควายจ้ะผู้ดูแลกสิมีพ่อใหญ่หมูมียายอ๋องแล้วกะพ่อโอดของเฮาจ้ะหมุนเวียนเบิงซอยกันอยู่นี่ จ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือย้ำอีกเที่ยนึงการดูแลแม่ควายหลังออกลูกแล้วอาทิตย์หนึ่งหรือ ออกมาเลย ก็ให้กินได้เด้อจ้ายาสตรีสิงเหจ้า ขวดใหญ่นึงน่ะสามารถกรอกได้สองเที่ยจ้า คันเราออกย้ำใดก็คือกรอกไปเลยเครื่องขวดแล้วก็มือลุ้นมาก็กรอกอีกเครื่องขวดจ้ามันก็สิเป็นขวดใหญ่นึง แล้วลูกควายจ้าอายุ ได้ยี่สิบสี่มื้อหรือยี่สิบหกมื้อฮอดเดือนนี่ก็สามารถที่สิเอา ยาถ่ายพยาธิ มากรอกให้ได้ เหลือจากกรอกลูกแล้วที่เหลือคือกรอกให้แม่มันน้ำจ้า ลูกก็สิได้อ้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีจ้าพี่น้อง โอ้ยควายหน่อยห่อนได้เนี่ย คุณแม่เพิ่นก็กินยอดอ้อยเซ้อเลย เรื่องหนาแล้วด้วยคุณ นี่ หัวกระบาลเพิ่นแม่ก็ดีแต่ว่าม้วนลุมอุ่มอยู่ บรรยากาศได้ขนาดเลยพี่น้องลมพัดเย็นดีดีจ้านี่ นี่ กินด้วยกันกินด้วยกัน กินดีๆอย่าตีกัน ไปเก็บยอดอ้อยมาแต่ใส่ยายอ๋อง โอ้แปลงฟากกันน่ะนะ ไปแล้ววันนี้ก็สิไปหา ไอ้ ควายผูสองตัวที่ล่ามไว้ข้างหนทางทางฝั่งทางพูนจ้าพี่น้อง นี่คือหน้าที่ของเราจ้าเราก็สิหมุนเวียนเฮ็ดอยู่สี่สู้เศร้าสู้ เที่ยงสู้แลงจ้ายายอ๋องเขาก็ดูแลซอยปูอยู่นี่ พี่น้อง ไอ้ บางบางโตเนาะจ้า ออกมามันก็จะแห้งประมาณนี้ แต่ถ้าเห็นไปอาทิตย์หนึงหรือสิบมือขึ้นไปถ้าเห็น น้ำขาวป่าของเขาออกบ่เป็นหยังเด้อจ้า แห้งดีจ้า ถ้าอยากให้ดีก็คือคือจังคำของอุ้ยแนะนำพี่น้องเขาล่ะว่าซื้อยาสตรีสิงเหให้กินแล้วจ้าเขาสิได้ขับน้ำข้าวปลาออกบำรุงน้ำนม แล้วก็ ไอทำทำให้มดลูกกระชับเข้าอู่แม่จ้า ก็อยากเว้าไทยอยู่ดอกจ้ามันก็เว้าบ่ถือปันได อัน แล้ว เขาก็สิเจริญพันธุ์ไว้จ้าแม่แม่แม่ควายที่ว่าหลังคลอดเราถ้าเขาได้ให้ยาสตรีตัวนี้เนาะ มันสิซอยได้หลายอีหลีจ้า จ้าเมื่อนี้น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ก็สิได้ลาพี่และน้องไปก่อน พบพ้อกับน้องอุ้ยได้คลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล เด้อจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามบ๊ายบายค่ะ เจอกันได้คลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า